มาร์ติน โอเดการ์ดประกาศชัดเจนคริสเตียโน โรนัลโดเป็นคนดีในสายตาเขา มาร์ติน โอเดการ์ดกัปตันทีมทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาเปิดใจผ่านสื่อถึงทัศนคติต่อคริสเตียโน โรนัลโดอดีตสตาร์ดังหมายเลข 7 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเจ้าตัวเปิดเผยว่า สมัยที่มาค้าแข่งกับเรอัลมาดริดในช่วงดาวรุ่งวัยยังไม่ถึง 20 ปีคริสเตียโน โรนัลโดกับอีก 2 แข้งราชันชุดขาวทั้งโทนี่ โครสและลูก้า โมดริชมีผลอย่างมากที่ช่วยให้ปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมที่นี่ได้ และช่วยเป็นล่ามให้อีกด้วย เพราะช่วงแรกเจ้าตัวยังพูดสเปนไม่ได้ นอกจากนี้ยังช่วยทุกๆอย่างที่ทำได้ทั้งหมดที่ผมคิดคือคนพวกนี้จะปฏิบัติกับผมอย่างไรเมื่อผมเดินเข้าไปในห้องแต่งตัวเด็กน้อยคนนี้พูดภาษาสเปนไม่ได้เลย แต่พวกเขาทุกคนใจดีมาก และคนที่พูดภาษาอังกฤษได้คือโครส โมดริชและโรนัลโดพวกเขาดูแลผมเป็นพิเศษในตอนแรกพวกเขาให้คำแนะนำและช่วยเหลือผมมาก แต่พูดตามตรง ผมไม่คิดว่าจะมีคนใดกังวลเป็นพิเศษเกี่ยวกับเด็กอายุ 16 ปี จากนอร์เวย์ที่จะเข้ามาแทนที่ในทีม ปัจจุบันมาร์ติน โอเดการ์ดกลายเป็นนักเตะเรอัลมาดริดที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์เมื่อเดือนพฤษภาคม 2015 ด้วยวัยเพียง 16 ปี 157 วัน เมื่อเขาลงเล่นแทนโรนัลโดในเกมชนะเกตาเฟ่ 7-3 ก่อนจะมาเป็นตัวหลักที่อาร์เซนอลในทุกวันนี้